ท่านผู้บังคับการ ท่านได้เดินทางมาถึง เราก็จะได้โรลลิ่งไปนะครับ
ดีใจมาก สุขภาพภูมิใจมากที่สุดเลย เพราะเราไม่เจ็บไม่ป่วยไงถวายคุณพ่อในหลวง ถวายพ่อ
แล้วนะครับเป็นการสตาร์ท สำรวจเส้นทางแล้วก็จุดไหนที่ยอดของเรา รวมแล้วหมื่นเท่าไหร่นะ
สองพันสิบ หมื่นสองพันสิบ
หนึ่งหมื่นสองพันสิบคน ก็ภูมิใจเป็นเป็นเรื่องที่พี่น้องเราแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับใกล้ไกลไม่เป็นไรมาด้วยใจมาเพื่อ แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านก็เป็นที่ซาบซึ้งใจของ ชาวชัยนาทแล้วครับ
นะฮะทุกแขนงเลยนะครับของจังหวัดชัยนาทเรานะแน่นอนจริงๆนะครับ ครับตอนนี้กำลังบันทึกภาพนะครับ ครับประมาณสามสี่ร้อยคันนะฮะสุดยอดนะขอบคุณนะครับ ครับผม ยอดเยี่ยมมากครับ สุดยอด โอเคนะครับพี่น้องทหาร